วันนี้คุณจะได้พบกับนิตยสารมอไซค์นะครับ
นะครับ ใช่ใช่ โอ้บอกเห็นหนังสือญี่ปุ่นทีไรเนี่ยเข้าเรื่องเลยนะเอ๊ยยังไงเนี่ยอ่า
มอไซค์แล้วมอไซค์โอเค
นิ่มนวลนะครับ
ตกใจตกใจอะไรล่ะพี่เขากดโชว์ให้ดูว่ามันยุบได้จริง
ไม่แฮนด์เกือบจะชนน้อง เมื่อกี้แฮนด์เกือบไปตีน้องเขาผมขอโทษครับ
โอ้โห
แสดงว่าอังกฤษเนี่ยมันก็เป็น
ก็ต้องเจ๋ง
ใช่คือคือคือมีการพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็
เออ
engineering ในเรื่องการพัฒนาเครื่องยนต์เนี่ยผมว่าไม่รองกว่าที่เยอรมันแน่นอน
ครับ
อยากจะให้ปล่อยมันโปร่งโล่งนะครับ เพื่อที่จะได้มีนะครับทัศนวิสัยที่ดีนะครับ เวลาเรามองออกไปข้างนอก เราสามารถมองได้ได้ไกลๆนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ พบกับกบกับด้าครับในรายการโรงรถอารมณ์ดี MIG Men in Garage นะครับผมรายการของเรานะฮะเซ็กซี่อารมณ์ดีแน่นอน
MIG Men in Garage ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะอย่างที่รู้ๆกันอยู่ที่สำคัญวันนี้เราจะพาทุกๆท่านมาชมมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์
ค่ะ อืม ถูกต้องแล้วนะคะ
อีกอีกค่ายหนึ่งที่บอกว่าบิ๊กไบค์ค่ายนี้ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะ
ถูกต้องแล้ว
เพราะว่า อายุเขากว่าร้อยปี
โอ้โห
จริงๆบิ๊กไบค์ค่ายนี้ร้อยกว่าปีแล้ว
แล้วมันยังวิ่งได้เหรอคะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขามีมาบนโลกใบนี้กว่าร้อยปีแล้วไม่ใช่รถคันเดียวร้อยกว่าปีจะบ้าเหรออันนั้นเหลือแต่ซากแล้วพระคุณเอ้ยแหมนะครับก็เป็นแบรนด์เก่าแก่อีกแบรนด์หนึ่งที่ทุกวันนี้ยังบอกได้ว่ายังคลาสสิก
อ๋อ ค่ะ อืม
นะสำหรับตัวที่คลาสสิกก็ยังติดอันดับต้นของโลกอยู่รวมไปถึงตัวอื่นที่เขาทำขึ้นมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ adventure
เดี๋ยว ค่ะ ค่ะ
นะฮะเป็นแบบสปอร์ต
อ่ะฮะ
เออเยอะมาก
เรียกว่าพูดไปนี่ใครๆก็รู้จักอะแบรนด์เนี้ย
แบรนด์อะไรครับ Triumph นั่นเองที่สำคัญวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็น
Triumph นั่นเองค่ะ เป็น
ฝาแฝดของผม จริง
อืม
เป็นฝาแฝดที่พลัดพรากจากกันไปนานมาก
หนูก็คิดว่าอย่างนั้นอะคงนานมากอะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาพูดคุยกับเขากัน
ค่ะ
นะฮะกับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบิดไบค์จำกัด
อ่าฮะ ค่ะ
นะฮะผู้ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Triumph อย่างเป็นทางการในประเทศไทย
ค่ะ ซึ่งเราก็รู้จักกันเป็นอย่างดี
กับพี่ดอมเหตระกูล
ถูกต้องค่ะ และวันนี้เราก็อยู่ที่นี่โชว์รูม
อ่ะ Triumph อาร์ซี เอ
ถูกแล้วนะคะ
นะมาเข้า อาร์ ซี เอ มาแป๊บเดียวกลางวันก็มาปาร์ตี้อะไรกันนั่งกินนั่งคุยกันได้เย็นๆก็ต่อตรงนี้แหละ
อ่าฮะ ถูกต้องค่ะ
<laughs> โอเครายละเอียดของรายการทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าจ้า
ไปเลยค่ะ
มาครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงเปิดการาจจาก MIG นะครับผมวันนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าเราอยู่ที่ Triumph นั่นเองนะครับมีมีแขกรับเชิญที่เป็นเกียรติอย่างยิ่ง แล้วก็เป็นพี่ชายที่รูปหล่ออย่างยิ่งนะฮะเท่มากที่สำคัญยังติดตามละครเขาอยู่ตลอด
ค่ะ อ่ะฮะ เอ้ยผู้หญิงก็รู้เลยว่าเป็นดารา
นะฮะ ขอเชิญเลยขอเชิญพบกับพี่ดอมเหตระกูลกรรมการผู้จัดการบริษัทบิดไบค์จำกัดสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
แล้ว
ะ
รับ
ก็วันนี้อีกท่านหนึ่งพี่หน่อยเกษมสันต์ครับวิทยากรพิเศษรับเชิญประจำรายการของเราอยู่กันตรงนี้ตลอดสวัสดี
ประจำรายการ
สวัสดี
ครับพี่ครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
อยู่ด้วยกันทั้งคู่เลยปกติเราเห็นพี่ดอมเนี่ยก็จะเป็นนักบิดมาแต่ไหนแต่ไร
ะ
ครับ
ตั้งแต่ผมเด็กๆนะฮะจนเข้ามาวงการเจอพี่ดอมก็ยังขี่เป็นไอดอลผมเลยถามว่านึกยังไงชอบยังไงเกี่ยวกับบิ๊กไบค์อ่าตั้งแต่ข้อแรกก่อนเลยชอบยังไงกับบิ๊กไบค์ครับ
อือหือ
มันจริงๆผมถ้าถ้าเรื่องชอบมอเตอร์ไซค์เนี่ยชอบเพราะว่ามันสะดวก
อืมค่ะ
อืม
มันสะดวกนะครับแต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยได้ได้เห็นรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งอยู่บนถนนมีพวกบิ๊กไบค์มีอะไรต่างๆในช่วงยุคสัก ช่วงยุค แปดสิบ
ครับ
โอ
แต่แต่ตอนนั้นเนี่ยบิ๊กไบค์มันก็เพิ่งจะเข้ามาแล้วก็มีรูปแบบไม่เยอะนัก
้ ค่ะ
อือฮึ
เราก็มองว่าแบบมันดูเท่นะ
เท่
มันดูเท่หลังจากนั้นก็ไปเก็บ
อืม
เก็บพวกนิตยสารญี่ปุ่นมานั่งดูมานั่งอ่านนะครับ
ครับ นิตยสารมอไซค์นะครับ
ใช่ใช่ใช่ โอ้บอกเห็นหนังสือญี่ปุ่นทีไรนี่เข้าเรื่องเลยนะเอ๊ยยังไงเนี่ยอ่า
มอไซค์นะมอไซค์โอเค
หมอซ้าย
คือเราก็มานั่งอ่านดูก็ก็เลยเอ่อได้ได้ศึกษาเรื่องของรูปแบบ
ครับ
ว่ารถมันมีกี่รูปแบบตอนนั้นเครื่องยนต์เนี่ยยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มันก็จะมีเรื่องรูปแบบค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็เอ่อมามาขยายความอีกทีเอาตอนโตมาถามเอากับกูรูแต่ว่าใช้เวลาอ่านหนังสืออยู่คนเดียวแบบ
ครับ
หลายปีครับเป็นสิบปีอะ
ครับ
แบบชอบเนี่ยนั่งลูบๆคลำๆอยู่กับ
อืม
ในหนังสือ
หนังสือเออ
โอ้ยตายแล้ว
แค่นั้นนะร้านมอเตอร์ไซค์คือที่บ้านไม่ยอมให้ขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
ก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปร้านมอเตอร์ไซค์
อื
เวลาเห็นจอดอยู่ตามที่จอดรถก็แบบเข้าไปยากเหลือเกินเขาจอดลึกมากจอดไกลมาก
ม จอดไกล
ก็แบบไม่รู้จะเข้าไปยังไง
โอ้โห
นะแต่ว่าเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็เริ่มศึกษาเริ่มทดลองขับขี่มีหลายแบบครับมีหลายแบบให้ลองขับขี่แต่ว่า
ครับ
แบบที่ตรงใจมากตอนแรกๆก็คงจะเป็น รูปแบบที่เราดูเอาจากหนัง
อ๋อในหนังที่เราเห็นเห็นกันพี่หลิวพี่หลิว
อ๋อค่ะ
ซึ่งหนังในยุคนั้นเนี่ยผมเนี่ยไม่ทันไม่ทัน ผู้หญิงฆ่า
อ๋อไม่ทันนะครับ
ผมไม่ทันพี่พี่หลิวเต๋อหัวไม่ทันผมมาทันนี่ผมมาทันอาโน
อ๋อ
อ๋อ
อาโนก็คนเหล็กอืมอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นก็เลยเริ่มขี่จากแบบนั้นมาก่อน
ครูเซอร์คันใหญ่ๆอืมอืมอืม ครับ อืม
นะครับพอขี่ไปได้สักพักก็ มันเริ่มตันแล้วเพราะว่าเราเดินทางท่องเที่ยวอยู่คนเดียวก็เลยอยากจะลองขี่อะไรที่มันท้าทายตอนนั้นก็
ครับ
ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เองก็ มาความเร็ว
กำลังรุ่นเลยอย่างงี้
อ่าเราก็มามาลองพวก sport bike
ครับ
อ๋อค่ะ
ก็ลองแล้วก็ไปหากูรูต่างๆมากมายนะครับเป็นพวกครูพักลักจำเราก็ไปตามสนามไปอะไรต่างๆแต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเพราะว่าเราเองไม่ได้มีเวลาให้สองต้นทุนเราก็ไม่มี
อ๋อ ครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวระดับพี่ดอมเหตระกูลบอกไม่มี
เรื่อง ไม่ไม่ไม่ต้นทุน
ตอนนั้น
ต้นทุน
ต้นทุนต้นทุนในเรื่องของการเริ่มต้นเพราะตอนกว่าเราจะเริ่มต้นเนี่ยเราไปยี่สิบกว่าแล้ว
อ๋อ ครับ
เราไม่ทันแล้วเพราะว่ากีฬามันต้องเริ่มตั้งแต่เด็ก
ใช่
ส่วนการขับขี่มอเตอร์ไซค์แข่งขันเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
อื
นั้นเราไม่มีทักษะพวกนั้นเลยเราไม่มีเลย
ม อืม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 
พอเราไปปุ๊บเนี่ยเราเราอาจจะมี รถแล้วเราอาจจะมีชุดเราอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างแต่เราหนึ่งเราไม่มีทักษะสองเราไม่มีเวลาฝึกซ้อมไม่มีเวลาฝึกฝนเพราะว่าตอนนั้นเราก็มีถ่ายถ่ายงานอะไรต่างๆด้วย
ครับ อ่ะ อ๋อ ครับ อ่าเข้าวงการแล้วตอนนั้น
อืม
พอตอนหลังเนี่ยก็มามามาเริ่มคิดว่า ในโลกนี้มันมีมอเตอร์ไซค์อีกหลายยี่ห้อ
ครับ
ก็ถ้าเกิดได้ทำอะไรที่เรารักเราชอบมันก็น่าจะดีนะ
อือฮึ
เราก็ขี่ทั้งรถ touring แล้วเราขี่รถ
ครับ
ท่องเที่ยวแล้วสปอร์ตแล้วอะไรแล้วคือหมดละ
สปอร์ต ขี่แล้ว อ่ะ
ทำอะไรต่อดี
<laughs> คือไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
ทำงานดีกว่าเออบอก
เออ
เออ
ขี่เสียตังค์มาเยอะแล้วขี่ให้มันได้ตังค์มั่งดีกว่า
อ่ะ
อ๋อ
อ๋อก็เลยไปคิดตรงนี้
ก็เลยมา
อืม
เปิด
เริ่มเริ่มต้นทำงานเกี่ยวกับทางฝั่งแวดวงมอเตอร์ไซค์เต็มตัว
อ่ามีหลายแบรนด์เลยเนอะพี่หน่อยเนาะถามนิดนึงทำไมถึงมาจับ
อืมใช่ครับ
Triumph เพราะอย่างที่พี่บอกมันตั้งหลายแบรนด์นะหลายแบบอ่ะ
อืม
Triumph เองเนี่ยมันเป็นรถที่มีความหลากหลายในในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์
ครับ
นะครับมีทั้งรถคลาสสิกเองมีทั้งรถ chopper มีทั้งรถ adventure มีรถสปอร์ตมีอะไรเงี้ยเราก็เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเหมาะนะถ้าเกิดเราทำร้านสักร้านหนึ่งซึ่งมีรถครบทุกแบบทุกแนวอย่างที่สองสิ่งที่คนไทยชอบมากเลยคนไทยชอบ
ครับ
ชอบยี่ห้อที่เป็นตะวันตกชอบยี่ห้อที่เป็นฝรั่ง
อื
อ๋อค่ะ
ม
อ่าบอก Triumph ปุ๊บทุกคนบอกโอเคแบรนด์มาจากประเทศอะไรครับบอกอังกฤษบอกโอ้อเมริกามีแล้ว
อืม
อืม
อิตาลีมีแล้วมีเยอรมันแล้วด้วยโอ้มีอังกฤษอีกยี่ห้อหนึ่งอาดอมทำรถอังกฤษละกัน
อืม
อ
อ๋อเลยเลือกตรง
แค่นี้เอง
ืม
นี้เลย
เราเอาง่ายๆก็ยังไม่มีจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็มีคนทำมาหลายเจ้าแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นรุ่นที่สามของการเป็นผู้จัดจำหน่าย
คือยังไม่มีใครทำ ครับ อ่า
Triumph ในประเทศไทย
ครับผมอ่ามาถึงพี่หน่อยพี่หน่อยถ้ามองถึง Triumph เนี่ยพี่หน่อยพี่หน่อยรู้สึกยังไงกับ Triumph ดีกว่าในฐานะเป็นนักนักแข่งนักไม่ใช่นักแข่งนักขับนักขับพูดผิดนักขับบิ๊กไบค์
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ เออ ก็ผมว่า Triumph ก็เป็นรถที่คลาสสิกนะฮะ
อืม
อืมค่ะ
คือผมว่า สัมผัสแรกเลยอ่ะส่วนใหญ่คนคนไทยเวลานึกถึง
อืม
Triumph ก็จะนึกถึง
ครับ
รถคลาสสิก
คิดเหมือนผม
นะที่เป็นพวก cafe racer อย่างเช่นรุ่น
ครับ
Bonneville หรือรุ่น Thruxton อะไรพวกนี้
อืม
นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วอย่างที่คุณดอนบอกก็คือว่ามันมีความหลากหลายในผลิตภัณฑ์อยู่นะฉะนั้นเนี่ยคนที่ชอบรถสไตล์ตะวันตกนะชอบรถอังกฤษเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปที่คลาสสิกอย่างเดียวอาจจะไป adventure บ้างอาจจะไป
ครับใช่
cruiser บ้างหรือแม้แต่ตัว sport tourer ก็มี
ครับ
มีให้เลือกเยอะ
อืม
ค่ะ
หรือแม้แต่ super super sport ก็มีอย่างเช่นอย่างเช่นรุ่นเดโทนา
ครับ หกเจ็ดห้าครับ
หกเจ็ดห้าอย่างนี้
แล้วรถแบรนด์อังกฤษเขามันจะมีปัญหากับสรีระคนไทยปะคะ
อ่าก็
นี่ไงนี่ไงสั้นๆเตี้ยๆอย่างผมเนี่ย
ใช่ไหม
ต้องให้คุณดอนตอบ
<laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะพี่
จริงๆคนอังกฤษตัวไม่ใหญ่
อ๋อ
อ่าใช่ใช่
ฝรั่งฝรั่งทางฝั่งยุโรปตัวไม่ใหญ่ครับ
ครับ
แล้วก็รถทางฝั่งของอังกฤษเองเนี่ยก็
อืม
ก็ทำรถออกมาเพื่อให้การขับขี่เนี่ยเข้าถึงได้ง่าย
อืมใช่ใช่
อืม คือคือเหมือนกับได้ได้ได้ทุกสรีระ
นะครับดังนั้นสรีระส่วนใหญ่ ใช่ครับจริงๆจะได้ทุกสรีระแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าถ้าขี่มันไม่
อืม
ไม่เหนื่อย
มันไม่จ๋าสักอย่างนึงไง
อ่าอ่าอ่าคือคือ
คือหมายถึงว่าเวลาบางทีขี่ chopper โอ้โหบางคนแบบขาต้องเหยียดตึงๆตัวเหยียดเหยียดอะไรเงี้ยมันจะเยอะนิดนึง
อะไรอย่างนั้นท่าจะต้องแบบอ่า ครับ
ส่วนสปอร์ตก็โอ้โหบางทีพักเท้าไปข้างหลังโอ้โหแทบจะหมอบกอดอยู่กับถัง
แทบจะนอนเลย ครับ
คือ Triumph จะสบายๆกว่า
อ่า
อืมดูรีแลกซ์
ท่านั่งอะไร
เน้นเน้น
กว่า
ต่างๆใช่ครับเน้นการบังคับควบคุมได้ง่ายแล้วก็เข้าถึงสรีระของคนขี่ส่วนใหญ่ได้เยอะ
เน้นขับขี่ง่ายนะ
อื
นะครับซึ่งก็ทำให้ทำให้หนึ่งตัวแบรนด์เองเข้าถึงได้ง่าย
ม ครับ
นะครับสองก็ เขาก็ตลอดช่วงระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพัน มาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ ขยายขยายเครือข่ายของของการทำงานนะครับ
ครับ
ในในระดับโลกเราก็ เชื่อว่า ก็อย่างอย่างที่ กระแสตอบรับในเมืองไทยกับรถคลาสสิกครับค่อนข้างดี
ครับ
ซึ่งในขณะเดียวกันรถตัวสปอร์ตหรือว่าตัว Adventure Touring ก็ดีเนี่ยก็ได้รับได้รับกระแสตอบรับมากเช่นเดียวกันนะครับอาจจะไม่ได้บอกว่าโอ้โหแบบเป็นที่สุดแต่อย่างน้อยเนี่ยพอเข้ามาอยู่ในตลาดเมืองไทยแล้วก็ถือได้ว่าเป็นตัวเลือก
ครับ อืม ครับ
คือเฮ้ยเรามีรถญี่ปุ่นแล้วมีรถอังกฤษบ้างมีรถอิตาลีบ้างมีรถอเมริกันบ้างอะไรเงี้ยมันคืออันนี้มันเป็นความหลากหลายในตลาดเมืองไทยซึ่งทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะโชคดี
อืม อืม อ่า ครับ อื
ในการที่จะสร้างตลาดเล็กๆของเราเนี่ยให้ค่อยค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างอย่างมั่นคง
ม
ค่ะ
ได้
ครับผมว่าก็ไม่เล็กนะเพราะเปิดตัวนี่ยอดก็กระหึ่มเหมือนกันในช่วงแรกๆแล้วได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ผมเห็นผมเห็นคนก็ขี่กันอย่างบอนวีก็ขี่กันเกลื่อนเหมือนกันขี่กันเยอะเลยทีเดียว
อ่าฮะ
ครับ
และจุดต่างของของเอ่อ Triumph แบรนด์อังกฤษเนี่ยนะฮะกับแบรนด์อื่นๆจุดต่างมันต่างกันยังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของ ความเข้าใจ
ครับ
ในในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะทำความเข้าใจได้ง่ายขับขี่ได้ง่ายนะครับใช้งานสะดวกใช้งานได้คล่องตัว
อือฮึ ครับ
ไม่แบบเป็นที่สุดอะไรสักอย่างคือไม่ได้เร็วมากแต่ก็ไม่ได้ช้าจนเกินไป
อื
นะครับ
ม
ไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรแพงที่สุดแต่ก็ไม่ได้ถูกมากอะไรขนาดนั้นคือเราทุกอย่างมันมันอ่าเราอยู่ในในในเรนจ์ที่
อ๋อละก็ประมาณว่ากลาง
พวกเราสามารถที่จะจับต้องได้และคุณภาพแล้วก็สมรรถนะเนี่ยพอมือ
ๆจับต้องได้ ครับ
ไม่ใช่บางคันแบบโหมันเหมือน มันเหมือนเป็น เป็นคำโฆษณาชวนเชื่อว่าโอ้ยนี่แรงที่สุด
อ่าอ่าอ่า อ่า
แพงที่สุดเร็วที่สุดสมรรถนะดีที่สุดหรือแม้แต่บางครั้งมีคนมาพูดบางยี่ห้อเนี่ยแบบขี่ยังไงก็ไม่ล้ม
อ่า เออ
อะไรเงี้ย
มันมีด้วยเหรอมอไซค์ขี่ยังไงไม่ล้มพี่
เอ้ยได้เคยได้ยินนะ
มีไหมมีไหมในฐานะพี่
ไม่น่าจะมี
มีเหรอ
ขี่มาไม่รู้กี่รุ่นแล้วมีไหม
ไม่น่าไม่น่าจะมีคือจริงๆผมว่า Triumph เขาเน้นเน้นเน้นการใช้งานมากกว่า
ไม่มีหรอกขี่แล้วไม่ล้มอ่ะ ครับ
อ๋อค่ะ
เออเน้นการใช้งาน
อืม
ครับ
มากกว่าอย่างที่คุณดอนบอก แล้วก็อย่างอย่างรุ่นคลาสสิกเนี่ยบางบางทีคือก่อนก่อนที่ผมจะมาศึกษาเรื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมก็นึกว่าแบบเฮ้ยเป็นพวกโอ
อืม
s คูลหรือเปล่าแต่จริงๆถ้าคุณดูเทคโนโลยีของรถเนี่ยเฮ้ยเทคโนโลยีเขาไม่ใช่แบบโอ
ครับ
s คูลนะ
ครับ
ณปัจจุบันเนี่ยเครื่องยนต์เขาทันสมัยแล้วก็เป็นเครื่องหัวฉีด
อ๋อ ครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็เน้นเน้นเรื่องของแรงบิด
โอ้โห
อ่าเน้นเรื่องของการชัดซีที่แบบควบคุมง่าย
รับเซลล์เพิ่มไหมฮะ <laughs> ไม่ไหนรับเซลล์เพิ่มไหมฮะ
ดีครับ
อ่า
ไม่ใช่อย่างนั้น
ก็ไม่รู้เห็นข้อมูลเป๊ะแล้วเกิน
คือจริงๆเอาจริงๆตอนนี้เนี่ยปัจจุบันมันก็ดีครับเพราะว่าเรามีพวกคอมพิวเตอร์มี Google มีอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งทางกลุ่มลูกค้าเองก็สามารถที่จะหาข้อมูลได้
ครับ
ใช่
นะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
อืม
ความรู้หรือข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้ ตัวผู้ซื้อเองเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นตัดสินใจได้เร็วขึ้นอย่างเดียวที่จะตอบเขาได้คือการทดลองขับขี่
ครับ อ่าใช่
ซึ่งตรงนี้เราเราเราถือว่าเป็นเป็นหัวข้อและเป็นประเด็นสำคัญในการที่เราจะขายสินค้าของเราอย่างแบรนด์ Triumph
ครับ
เพราะว่าแน่นอนว่าด้วยราคาสนนค่าตัวมันก็จะมี มีมี เขาเรียกอะไรมันเป็นปัจจัยหนึ่งสำหรับผู้ซื้ออยู่แล้วถ้าเกิดเขามาแล้วเขาได้สัมผัสความประทับใจมันยิ่งเกิด
ครับ อืม อืม
จากบางทีเราไปอ่านตามเน็ตตามหนังสือตามอะไรต่างๆแล้วเนี่ย
อ่าคนอื่นเขาบอกกันมาอย่างนี้
อ่าพอได้ลองขับขี่ขึ้นมาจริงๆปุ๊บเราสบายแล้ว
อื
แต่ที่เหลือเราเองก็จะบอกเขาว่าโอเคตอนนี้เทรนด์มันคืออะไร
ม อืม
บางคนมามาด้วยใจ
ครับ
ไอ้รถไอ้รถที่ชอบอาจจะไม่ใช่
เออนี่สำคัญ
อ่าฮะเออ
แต่ประเด็นคือว่าพอเราขี่แล้วเราชอบอันนั้นนะฮะคือบางทีกระแสกระแส
สำคัญ ครับ
นิยมมันเรื่องหนึ่ง
อืม
ค่ะ
แต่ส่วนตัวสรีระก็ดีแล้วก็แล้วก็ลักษณะนิสัยในการขับขี่ก็ดีเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งชี้
อ่า
ครับ
อื
บางคนแบบโอ้ไม่ชอบขับเร็วแต่เพื่อนขับรถสปอร์ตกันหมดเลย
ม
อืม
พาเราไปซื้อรถสปอร์ต
อืม
บอกเฮ้ยท่านั่งท่าขับขี่หรือความเร็วอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้
มันก็ไม่ใช่ละ
มันก็ไม่ใช่ดังนั้นเนี่ยมันมัน
อ่า
โอกาสที่จะไม่ประทับใจมันมีเยอะ
ครับ
และโอกาสที่ยิ่งกว่านั้นคือ โอกาสที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุมันยิ่งเยอะ
อืม
เพราะว่าเราไม่
อ๋
อืม
คล่อง
เราไม่ถนัด
อ
เราไม่ถนัด
อืม
แบบ ขับรถก็ได้ถ้าเกิดขับรถแล้วพวงมาลัยสูงไปเบาะไกลไปอะไรเงี้ยมันขับมันขับไม่ได้
ครับ เออใช่จริงจริงจริง
แต่เบาะมันมันปรับได้รถมันปรับได้แต่มอเตอร์ไซค์มันปรับไม่ได้
อ่า อ๋อ
มอเตอร์ไซค์คือถ้าเกิดจะสปอร์ตมันก็สปอร์ต
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ถ้าจะเป็น adventure มันก็ต้องสูง
ไม่ใช่สปอร์ตแล้วกดปุ่มปุ๊บแฮนด์ยกขึ้นมาไม่มี
อ่าไม่มีไม่มี
ขยับตัวไปไม่ได้เหรอ
<laughs> ไม่มี ไม่ได้ต้องไปเปลี่ยนแฮนด์เลยอย่างนั้นน่ะเออ
<laughs> อ๋อ
คือทุกอย่างเนี่ยมันสามารถปรับแต่งได้ก็จริงแต่ว่าโดยโดยพื้นฐานของมันหลักๆแล้วเนี่ยเอาตัวเราเองเป็นที่ตั้ง
ครับ
อืม
อ่า
เอาตัวเราเองเป็นที่ตั้งเพื่อเพื่อว่าอุบัติเหตุมันจะได้ไม่เกิดจริงอยู่ว่าณเวลาปัจจุบันเนี่ยมอเตอร์ไซค์ใหญ่หรือว่าบิ๊กไบค์เนี่ยมันเป็นกระแสที่กำลัง
อืม ครับ ฮอตเลยบ้าน
แรงมาก
ใช
เรา
ใช่
่
แต่ท้ายที่สุดแล้วมันคือยานพาหนะ
อืม
และมันให้คุณให้โทษ
อืม
อ่าฮะ
เนี่ยพี่คนนี้จะสอนผมตลอดอย่างผมเข้ามาตอนแรกๆก็จะบอกพี่ดอมพี่ดอมผมอยากได้ sport triple พี่ดอมบอกว่าไงรู้ป่ะ
อ่าฮะ ทำไมคะ
กบต้องทำทุกอย่างใช่ไหมพี่ที่เขาทำกันอาทิเช่น อะไรนะตัดโช้คย่อมันลงปาดเบาะเสริมบูทอีกนี่คนนี้บอกผม
ต่อบอก บอกให้พี่เขาผลิตรุ่นใหม่เถอะค่ะ
ทำทุกอย่าง
ต้องทำทุกอย่างแล้ว
ก็เลยบอกว่างั้นขี่ chopper แทนไหม
นะแล้วพี่เขาบอกว่าให้ไปขี่แบบ cruiser หรือว่าเป็นคลาสสิกแทน
ครับ
ซึ่งเออพอเราไปดูแล้วเออมันก็มันก็โอเคนะอย่างเงี้ยมาที่นี่เขาจะแนะนำให้หมด
อืม ค่ะ
นะฮะแต่ที่สำคัญคือเปิดมาแล้วที่นี่อยู่ที่ อาร์ ซี เอ
ครับ
ค่ะ
เรามีอีกกี่ที่พี่ทั่วประเทศ
เรามีอีกนะครับสาขาล่าสุดที่เพิ่งเปิดไปก็จะเป็นรังสิตของคุณเวีย
ครับพี่เวียพี่เวีย
ครับของคุณเวียนอกจากนั้นก็จะมีเชียงใหม่
อ๋อ
เชียงใหม่
เอ่อขอนแก่น
ครับ
ค่ะ
อุบลราชธานี
อืม
ค่ะ
สงขลาที่อำเภอหาดใหญ่
ครับ
แล้วก็ที่จังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
โอ้โห
อืมเมืองใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
หัวเมืองใหญ่ๆมีหมด
ครับ
ครอบคลุมทุกภาคทั่วประเทศ
เราเราก็ต้องการที่จะตอบตอบสนองความต้องการนะครับตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้การให้บริการหลังการขายซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราถือว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ
ทาง Triumph เองมีกิจกรรมหลังการขายให้กับลูกค้ายังไงบ้างครับ
เราก็จะมีเรื่องเดินทางท่องเที่ยวครับ
อ๋อจัดทริปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ง่ายๆแบบบางคนอาจจะไม่เคยขี่เลย
อ่าออกทริป
ค่ะ
นะครับเราก็จะไปขี่เนี่ยขี่ไปกินข้าวสักประมาณขี่ชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
ไกลๆ จาก อาร์ ซี เอ ขี่ไปท็อปเนี่ยนะฮะตรงนี้
<laughs>
ชั่วโมงครึ่งนั้นเข็นแล้วนะ ไปติดอยู่ตรงสะพานเนี่ยคิดเออ ไม่ใช่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ไปกินข้าวกับอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับสิงห์บุรีตาม
อื ม
ระยองระยองพัทยาแล้วแต่แล้วแต่ว่าจะกำหนดกันว่าจะไปไหน
ครับ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยพอขี่กลับเราก็อาจจะหาเส้นทางที่มัน local road นิดนึง
ครับ
เป็นทางหลวงชนบทเพื่อให้
อืม โล่งๆนิดนึงให้ขี่กันเต็มที่
ไม่เชิงว่าโล่งๆหรอกครับคือทางไปเนี่ยเราจะไปทางทางหลัก
อ่า
ทางหลัก
ทางหลัก
ทางเมนแต่ทางกลับเนี่ยเราจะกลับให้มัน
อะค่ะ
หาสวยๆ
ยึกยือยึกยือ
อ
หน่อยสวยๆหน่อืย
นิดนึง นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการให้
ม
ได้บรรยากาศด้วยนะลองรถเต็มที่
ลูกค้าได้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 ลองได้ลอง
ลองสมรรถนะของรถ
นอกจากสมรรถนะแล้วเราไม่รู้ไงว่าแต่ละคนมีทักษะในการขับขี่มากแค่ไหน
สไตล์การขับขี่ใช่
อืมค่ะ
พอกลับมาถึงร้านเราก็จะเริ่มนั่งพูดคุยกัน
อื
อืม
ว่ากิจกรรมครั้งหน้าจะออกไปเที่ยวไหนอะไรยังไงบางทีพอเริ่มออกได้ปุ๊บเราก็จะเริ่มดูแล้วเอ้ยเราใช้ความเร็วเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอะไรยังไงเขาตามกันทันไหมถ้าเริ่มตามไม่ทันเราก็จะมานั่งดูปัญหา
ม อืม อืมอันนี้จริงก็เรียกได้ว่าเป็น
ค่ะ
Triumph เนี่ยเขาบอกแล้วว่าไม่ได้ขายอย่างเดียวนะฮะดูแลทั้งการฝึกการขี่ให้คุณขี่เป็น
อ่ะฮะ
ครับ
ไม่ใช่แค่ขี่ได้ขี่เป็นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นดูแลเรื่อง
ค่ะ
service เนี่ยทั่วประเทศแน่นอนนะครับอันนี้ในช่วงแรกเท่านั้นเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมารู้กันว่า
ค่ะ
Triumph มีกี่รุ่น
ค่ะ
อ่า adventure ยังไงคลาสสิกยังไง
อือหือ
เดี๋ยวเราจะได้มาเห็นหน้าตารวมถึง
งั้นอย่างนี้เราช่วงหน้าเราก็ไม่เจอพี่กบแล้วสิ
จะสอบถามราคา เจอครับเจอครับ
พี่กบโอ้พี่กบเจอผมมากี่ปีแล้ว
ให้ผมอยู่อะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในช่วงต่อไปครับผมกลัวให้ผมอยู่อะครับ